สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาปลูกเนี่ย ปลูกผัก ย่าซื้อใบ ซื้อเอาใบ มาทำกับข้าวไปแล้ว ผักชีใบเลื่อย แต่ย่าก็เลยเอาต้นมา เอาใบมันต้มยำไปแล้ว แต่ย่าก็เอาต้นมาปลูก เพราะว่าเที่ยวที่แล้วย่าปลูกไว้อะ ย่าไปผ่าตัดหัวเข่าที่โรงพยาบาลไง แล้ว ตายเกลี้ยงเลยไม่มีคนรดน้ำให้ ตายหมดเลยอะ ทีนี้ก็ต้องเริ่มปลูกใหม่เนี่ย ว่าจะปลูกสัก2กระถาง2กรัมก็คงได้2กระถางอะ ย่าก็คงจะต้องย่าก็มีซื้อแกลบดำมาแล้วเนี่ย ย่าจะใส่แกลบดำหมดเลย เขาบอกแกลบดำจะทำให้ดินชุ่มชื้น ทีนี้ย่าก็จะใส่ อันนี้ก่อน ใส่ถ่านรองก้นก่อนเพื่อให้ก้นเขาโป่ง แล้วก็ถึงจะใส่แกลบดำไป อาใส่มะพร้าวไปหน่อยก็ได้ มะพร้าวกับใบไม้ไปหน่อย อันนี้ใส่แกลบดำอันนี้ โถไม่ได้เอามีดมาเจาะคงจะใช้มือได้มั้ง ใส่แกลบดำไปก่อน ใช้มือได้ ใช้มือเจาะเอา ย่า จะปลูกไว้2กระถางแล้วก็แขวนไว้ แต่เที่ยวที่แล้วตายเกลี้ยงไม่เหลือเลย นี่แกลบดำ ดูแกลบดำ แกลบดำดำดีจังเลยอะ เขาบอกแกลบดำทำให้เย็นเพราะว่าต้นผักชีใบเลื่อยเนี่ย เขาชอบความเย็น ย่าก็จะ ผักชีพยายามปลูกให้ได้อะเพราะผักชีใบเลื่อยเนี่ยเขาจำเป็นเวลาต้มยำ เนี่ยมันต้องใช้ อันนี้พอแล้วแค่นี้ย่าว่าจะปลูกสัก2กระถาง คงได้2กระถางละ2กรัม ถ้าปลูกเยอะเดี๋ยวเต็ม ย่า จะใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วย่าก็ไอ้นั่นเลย กบไป นี่ได้1กระถาง อันนี้มีกี่ต้นเนี่ย อันนี้มี3ต้น4ต้นเนี่ยแฝดแต่แฝดซะต้นหนึ่งแต่ย่าไม่ฉีกอ่ะย่ากดมันตาย เพราะว่าเที่ยวที่แล้ว โหยงามๆทั้งนั้นเลยนะ ทีนี้ย่าไปนอนโรงพยาบาลหลายวันไง เขาก็เลยไม่มีคนแล้วพอมาบ้านก็ ลงมารดน้ำไม่ได้ เพราะขายังไม่หายดีเงี้ย พอขาจะหาย มารดน้ำได้ผักชีฝรั่งย่าก็ตายเกลี้ยงไม่เหลือเลย อันนี้ย่าก็เนี่ยได้1กระถางแล้วก็ปลูกแค่เนี้ยแล้วย่าก็จะเอาไม้แขวนไว้ ไม้เขามีอยู่ เนี่ยกระถางนี้ก็แขวนอยู่แล้ว เนี่ย ไอ้ลวดมีอยู่ย่าก็จะเอาลวดแขวนไว้ แขวนแล้วก็ เขาก็อะไรก็แมวมือก็ไม่กวนไง เนี่ยเพราะว่ากระถางเขามีรูอยู่แล้ว แขวนไว้เลย ใส่รูก็ใช้ได้แล้ว เนี่ย ย่าก็จะใส่ไว้เลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะใส่เหมือนกัน ไม้แขวนนี่ก็ซื้อเขานะอันละ6 บาท ลวดแขวนเนี่ย อันละ6 บาท อันนี้ได้แล้ว1กระถาง นี่ ย่าต้องปลูกให้หมดทุกอย่างอ่ะไม่งั้นขี้เกียจซื้อ จ้างมอไซค์จ้างอะไรไปซื้ออย่างสองอย่างก็ค่ารถไม่คุ้มกันเนี่ยได้1กระถางแล้ว วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวได้อีก1กระถางอันนี้คล้องอันนี้ไว้แล้ว คล้องลวดไว้แล้วไม่ต้องเสียเวลานั่นลวดแล้ว ไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็ย่าก็แขวนไว้ เดี๋ยวเอาผงเอาใบไม้เอามะพร้าวใส่หน่อย ข้างล่างก็จะได้แบบ ดินไม่แน่น เอามะพร้าวใส่หน่อย แค่นี้ ทีนี้เราก็ใส่ แกบดำ ถุงละ20เนี่ยถุงนิดเดียวเองเนี่ยถุงละ20นะเนี่ยนิดเดียวเอง เนี่ย ย่าก็ใส่แกบดำไปเลย เนี่ย ไม่ใช่ถุงละ20สิถุงละ25อันนี้แกบดำเนี่ยถุง25มัน4ถุง100อ่ะ ก็ต้องถุงละ25สิ ใช่ถุงละ25ถุง25เนี่ยเหลือแค่นี้เองเหลือได้ประมาณอีกกระถางเล็กๆได้อีก2กระถาง เอาไว้ ย่าซื้อไว้ปลูก ผักชีใบเลื่อยโดยเฉพาะเพราะว่าเขาบอกว่าผักชีใบเลื่อยต้องใช้แกบดำปลูกมันอบเอาความชื้นได้แล้วผักชีใบเลื่อยก็ชอบความชื้นไง ย่าก็เลย ต้องซื้อมาเก็บไว้ อันกำนี้ได้4ต้น ไม่รู้จะรอดหมดหรือเปล่าแช่น้ำไว้2คืนแล้วนะเนี่ย ย่า แช่เขาไว้2คืนนะ เพราะไม่รู้เขาจะไอ้นี่หรือเปล่า เที่ยวที่แล้วแม่เสียดายงามๆตายเกลี้ยงไม่เหลือเลย ตายเกลี้ยง แล้วเพราะว่าเขาชอบน้ำ ถ้ารดน้ำน้อยเขาก็ตาย เขาก็ไม่รอดหรอก แต่เที่ยวที่แล้วไม่ได้ใส่แกบดำด้วย ใส่ดินธรรมดาเนี่ยเราก็เลยแน่นไป อันนี้ย่าใส่แกบดำให้ ให้เขาชุ่มชื้นหน่อย ก็ต้องค่อยๆรดเสียดายแกบดำที่จะไอ้นี่ เขาบอกว่าแกบดำมันทำให้ดินชุ่มชื้นดิน ย่าก็จะลองดู แต่ย่าก็เคยปลูก มันก็งาม แต่ว่าพอไม่ได้รดน้ำ มันก็ไม่งาม มันก็ตาย เพราะย่ามัวแต่ไปขาเจ็บไง ทีนี้ขาหายแล้ว ย่าก็ออกมาปลูกเปิกอะไรได้แล้ว ได้สองกระถาง สองกระถาง เดี๋ยวย่าก็จะไปเอาน้ำมารดเลย เอาน้ำมารดเลย เพราะว่า เขาอาจจะให้เขาชุ่มชื้น นี่ย่าก็ได้น้ำมาแล้ว เอาน้ำมาลด น้ำลดหน่อย เพื่อให้เขาชุ่มชื้น อันนี้เพิ่งบ่ายเอง ตอนย่าปลูกนี่เพิ่งจะบ่าย ก็เดี๋ยวเขาจะไม่รอด แต่ถ้าปลูกอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นเร็ว ถ้าปลูกเม็ดนะ ยากอะ นานอะกว่าจะได้กิน ถ้าเอาต้นมาปลูกเนี่ยเราจะได้กินเร็ว ย่าก็เลยจะซื้อต้นมาปลูก เดี๋ยวจะซื้อมาปลูกอีก ปลูกไว้หลายต้นหน่อย เที่ยวนี้เอาแค่สองกระถางก่อน เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาปลูกอีก เพราะว่า หญ้า มันไม่มีเหลือเลย แล้วก็ร้านก็ไม่มีขายแล้วตอนนี้ ร้านใกล้ๆบ้านไม่มีขายแล้ว เพราะว่าเขากลับบ้านนอกกัน ไอ้โรคมันเยอะไง เขาก็เลยขายของไม่ได้ เขาก็กลับบ้านนอกกัน อันนี้ เนี่ย ได้สองกระถาง โอเคละ ได้สองกระถาง ย่าก็ วันก่อนย่าก็ปลูกนี่ไง วันก่อนย่าก็ปลูกนี่ กระชาย วันนี้ก็ขึ้นหลอมแหลมแล้ว วันนี้ย่าก็ปลูกอันนี้ ปลูก ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย ย่าก็จะปลูกให้หมดทุกอย่างเนี่ย ผักชีก็ ไม่มีแล้วผักชี แต่ย่ายังปลูกผักชีไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่า มันตายหมด พอฝนลงเยอะๆก็ตาย ย่าไม่ได้ทำเพิงให้เขา ย่าก็ไม่ได้ยกเข้าบ้านนะ เนี่ยฝนตก2 วันนี้ฝนตกทุกวันเลย ย่าก็เลยว่ามาปลูกผักชีฝรั่งนี่จะแฝนแบบเนี้ย เอาให้ได้สองกระถาง ย่า นี่เมะขามนี่ย่าก็ยังไม่ได้ย้ายไปไว้ที่แดดๆเลย ยังยกไม่ไหว ยังไม่มีใครเขายกให้ย่า ลูกๆเขาก็จะทำงานกัน อันนี้ก็ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละจ้ะ สวัสดีค่ะ